ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วง ยี่สิบสาม มิถุนายนไปจนถึง สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธหรือเมอร์คิวรีนะฮะจะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกรกฎเนี่ยนะฮะเป็นดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพุธหรือเมอร์คิวรีคือดาวแห่งปัญญาความคิดการสื่อสารการเดินทางการเรียนรู้สำหรับราศีสิงห์ราศีกรกฎที่ดาวพระพุธเข้าไปอยู่ตรงนี้นั่นคือจุดที่สิบสองเป็นจุด พักฟื้นความลับจิตใต้สำนึกกรรมเก่าจิตวิญญาณและการเสียสละ นี่คือ keyword ของชีวิตในช่วงนี้เงินลับๆเงินแบบคาดไม่ถึงเงินจากจิตใต้สำนึกเงินจากการอธิษฐานเงินแบบกระทันหันเข้ามา เมื่อพุธโคจรเข้าเรือนที่สิบสองเท่ากับปัญญาเข้าไปอยู่ในโลกภายในของคุณฉะนั้นนะครับความหมายในเชิงโหราศาสตร์พระเวทดาวพุธนะฮะ เจ้าเรือนที่สองและสิบเอ็ดของราศีสิงห์เนี่ยมันคือการเงินวาจาครอบครัวรายได้เพื่อนความหวังแผนระยะยาว เมื่อลอยเข้าสู่ภพที่สิบสองสิ่งที่ชัดเจนสุดๆสิ่งที่ชัดเจนจะถูกดูดกลับเข้าสู่ความเงียบงัน นะฮะคุณจะพบความจริงจากความสงบไม่ใช่จากเสียงภายนอก คือดาวเงินไปอยู่ในจุดนี้นะครับต้องบอกว่าบางคนหมุนเงินแปลกๆนะครับ ผมให้ keyword เด่นๆเลยนะฮะผลกระทบต่อราศีสิงห์ ในด้านเด่นโอกาสและการเติบโตดาวพุธเนี่ยไปเดินอยู่ในในในเรือนคู่มิตรนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน ท่านดาวพุธไปอยู่ในจุดคู่มิตรนั้นนะฮะบอกถึงคุณจะ เงินจะเข้าเพิ่มจะไม่ขาดทรัพย์เงินจะเข้ามาตลอดแต่รายจ่ายของคุณจะมากเท่านั้นเอง มีรายจ่ายกระทันหันรายจ่ายแบบคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นผมเอาเอาแบ่งเป็นในข้อดีก่อน หนึ่งเป็นช่วงที่ปลุกพลังความคิดเชิงจิตวิญญาณได้ดีช่วงนี้เป็นเวลาเหมาะกับการอ่านปฏิบัติธรรมการเขียนไดอารี่การเข้าสู่สภาวะภาวนา ช่วงนี้ให้คุณดูจิตดูกายดูใจ ดูอารมณ์ของคุณ นะและเป็นไปได้ดูความเชื่อของคุณ ต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวของคุณฟังผมให้ดีนะ นะฮะเวลาคุณอยู่กับความเงียบแล้วคุณดูความเชื่อ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนความเชื่อเนี่ย นะฮะเรือนวินาศเนี่ยแบบสิ่งที่มันมองไม่เห็นเนี่ยนะฮะแล้วดาวสุภะก็แปลว่าความศรัทธาความเชื่อก็ทับดวงอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยบูรณาการบอกว่าให้คุณเนี่ยให้ใช้สภาวะแบบภาวนา ดูความเชื่อความรู้สึกดูสิ่งที่คุณ สื่อออกไปส่งออกไประหว่างคนอื่น คนสัตว์สิ่งของเช่นเอาคนในครอบครัวก่อนพ่อแม่รู้สึกแบบไหนคุณให้ความเชื่อกับคนคนนี้แบบไหนเพื่อนคนนี้คุณเห็นเขาแล้วคุณเชื่อแบบไหนคุณเห็นคนนี้แล้วคุณเชื่อแบบไหนคุณใส่ความเชื่ออะไรลงไปในตัวเขาทำให้คุณรู้สึกชอบเขาหรือไม่ดีกับเขาหรือโกรธเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณลองตัดความเชื่ออย่างนี้จากตัวบุคคลแล้วชีวิตคุณจะได้ชีวิตใหม่แล้วเติมสิ่งใหม่เข้าไปชีวิตคุณจะสื่อสารกับจิตวิญญาณแบบนี้ได้ดีสอง ช่วงนี้ตัดสินใจเกี่ยวกับรายได้ระยะยาวได้ดี เพราะดาวเจ้าเรือนที่สิบเอ็ดเข้าจุดที่สิบสองเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวาลแผนการเงินบางอย่างอาจจะต้องตัดทิ้งหรือเปิดทางใหม่ที่ดีกว่าให้คุณเขียนแผนการเงินลับๆในช่วงนี้ ซุ่มเงียบวางแผนนะฮะ สามเรียนรู้จากความเงียบ การอยู่กับตัวเองจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าใครควรอยู่หรือต้องออกจากชีวิตในช่วงนี้ คุณลองอยู่กับตัวเองเงียบๆแล้วคุณจะเห็นเสียงในใจของตัวเองจักรวาลจะกระซิบบอกเข้ามา ในช่วงนี้ เพราะดาวพุธอยู่ในเรือนจิตใต้สำนึกเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวาลในภพที่สิบสองพลังจากเบื้องหลังเหมาะกับการทำงานเบื้องหลังไม่เปิดเผย ตัวกลางตัวแทนนายหน้าใครทำงานออนไลน์หารายได้ออนไลน์หารายได้ไกลถิ่นใครทำธุรกิจสุขภาพนวดดีมาก ช่วงนี้ใครทำธุรกิจไม่ถูกต้องมากนักกับเกิดคุณหรือมันแปลว่าได้เงินลับๆได้เงินใต้โต๊ะได้เงินไม่ถูกต้องมากนักได้ใช้เงินไปกับสิ่งบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนักก็ได้หรือได้ใช้เงินลับๆได้ใช้เงินซื้ออะไรบางอย่างหรือเอาเงินไปทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้บอกแฟนไม่ได้บอกคนรักหรือไม่บอกคนใกล้ตัวไม่บอกพ่อแม่ช่วงนี้เหมาะในการเขียนคอร์สการสร้างคอนเทนต์การเตรียมงานใหญ่ที่ยังไม่เปิดตัวการวางแผนแบบเงียบๆการทำอะไรแบบอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆดีนะช่วงนี้เวลาคุณมีข้อมูล มีความคิดที่อยากจะทำอะไรผมบอกว่าหยุดเลยนะฟังคำนี้ผมเลยหยุดห้ามบอกใครในช่วงดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะคุณจะโดนพลังสวนกลับมาทำให้คุณหมดไฟ เพราะนั้นให้คุณหากระดาษติดตัวสักแผ่นในช่วงดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎในจุดสิ้นสุดของจักรวาล คุณจะได้ยินเสียงกระซิบจากจักรวาลบ่อยมาก ยิ่งโดยเฉพาะคุณอยู่กับตัวเองอยู่กับความเงียบให้คุณรีบจดเวลานั่งทำอะไรแล้วอารมณ์ดีแล้วมันผุดอะไรมาให้คุณจดจดจดแล้วคุณลองเอาไปทำดู นะแล้วคุณจะเกิดสิ่งที่ดีแน่นอน นะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังความสับสนทางจิตใจและการเงินรายจ่ายซ่อนอยู่เช่นหนี้ที่เคยหลงลืมค่ารักษาพยาบาล หรือรายจ่ายเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในบ้านหรือรายจ่ายแบบกระทันหันเข้ามารายจ่ายมากก็ได้ สองความกังวลเกินจริงดาวพุธในเรือนที่สิบสองเป็นดาวตรงเนี้ย ทำให้คิดมากคิดซ้อน ระวังไม่ให้กลืนอารมณ์จนหดหู่สามนะฮะความเข้าใจผิดจากการสื่อสารเงียบคือคนคนอาจจะตีความผิดจากสิ่งที่คุณไม่ได้พูดหรือสิ่งที่คุณพูดโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจนเพราะฉะนั้น ก่อนจะใช้คำพูดสื่อสารออกไปก่อนจะส่งสารไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดรูปแบบคำพูดรูปแบบเอกสารตรวจเอกสารให้ดี ตรวจคำพูดให้ดีก่อนจะพูดออกไปใช้ระบบห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่อยตอบโต้เวลาจะตอบโต้ใครมีคนถามอะไรคุณคุณอย่าเพิ่งไปตอบโต้ด้วยอารมณ์คุณให้นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งให้รู้อารมณ์ก่อนว่าเรารู้สึกยินดีพอใจหรือเจ็บให้ กดห้าวิเขาเรียก ห้า สี่ สาม สองแล้วก็ค่อยพูดออกไปถ้าชอบก็ค่อยพูดออกไปถ้า รักโกรธหลงก็ค่อยพูดออกไปก็คืออย่าพูดออกไปตามอารมณ์ในช่วงนี้คำพูดจะพาคุณเสียหาย เพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้กฎดังต่อไปนี้ในการดำเนินชีวิตในช่วงพุธอยู่จุดวินาศ อย่าไปทำนิติกรรมเอกสารสำคัญ จะผิดพลาดแต่การเดินเอกสารลับๆวิ่งเต้นลับๆสำเร็จ พลังของคือให้คุณใช้กฎนี้นะให้ใช้พลังของการตัด เพื่อเปิด ใช้คำว่าตัดเพื่อเปิดเช่นการตัดคนบางคนตัดงานบางงาน นะฮะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นพฤติกรรมที่ไม่จำเป็นงานที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ฉุดรั้ง คือการสร้างพื้นที่ให้โชคใหม่ตัดลองหาตัวตัดเราควรตัดอะไรทิ้งออกไปลองลองไปดูนะสองให้คุณอยู่เงียบแต่ให้คิดไกลๆเพราะว่าดาวพุธอยู่จุดวินาศเนี่ย ให้คุณมันเป็นการเตรียมแผนเงียบๆมีพลังเหนือกว่าการพูดก่อนลงมือคือคืออย่าไปเล่าให้ใครฟังอ่ะนะ บางทีคุณเอาความลับของคุณไปเล่าหรือเรื่องส่วนตัวไปเล่ามีคนเอาความลับของคุณไปพูดเลยนะอยู่ดีๆคุณก็ได้ล่วงรู้ความลับบางอย่างของคนอื่นแล้วก็อย่าเอาไปเล่าจะผิดใจกัน เงินจะมาจากจิตไม่ใช่แค่การวิ่งไล่ด้วยในช่วงนี้ที่ดาวการเงินคุณอยู่จุดเนี้ยช่วงนี้จงปรับความสัมพันธ์กับเงินจากภายในก่อนให้ความเชื่อให้มุมมองที่ดีกับเงิน ห้ามรังเกียจเงินเงินจะไหลมาแบบไม่ไม่ฝืนเพราะนั้นนะครับในช่วงนี้นะฮะให้คุณปฏิบัติสมาธิแบบพินิจชีวิต คือดูชีวิต ดูอารมณ์ดูการดูกายดูใจ ดูเวทนาสาม นะฮะ สำรวจอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ่งที่มาตกกระทบกับตานั่นคือรูปนะฮะรสกลิ่นเสียงสัมผัส ให้ดี นะฮะคุณอาจจะเจออะไรดีๆก็ได้ในช่วงนี้นะครับให้เหมาะเหมาะเขียนไดอารี่ แล้วตัดแล้วว่าจะแล้วคิดว่าจะตัดอะไรออกจากชีวิตอ่ะเขียนใส่กระดาษเฉยๆก็ได้นะ แล้วก็ไปเปิดรับสิ่งใหม่ในช่วงที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดวันหนักจากนี้ไปยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยแล้วก็ปิดโซเชียลสามวันให้ฟังเฉพาะเสียงตัวเองอย่าไปฟังคนอื่นมากเขียนออกมาตัวเองต้องการอะไรจริงๆเพราะนั้นอย่างคาร์ล จุงเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาที่ใช้ การเข้าไปสำรวจจิตใต้สำนึกเพื่อเข้าใจตัวเองเพราะนั้นเราพยายามใช้จิตใต้สำนึกให้มากในช่วงดาวพุธอยู่จุดนี้ช่วงนี้ราศีสิงห์ผู้คำรามอาจต้องเงียบเพื่อฟังเสียงจากเบื้องลึกของจักรวาลคุณอาจไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเสียงดังอีกต่อไปอาจจะต้องขยับด้วยพลังจิตที่ตื่นรู้จงอยู่เงียบเพื่อเตรียมพลังเพราะเมื่อถึงเวลาอีกครั้งที่คุณคำรามโลกจะหยุดฟังคุณทันที ก่อนจบคลิปนี้ผมมีความลับบางอย่างจะบอกคือผมเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ตั้งแต่อายุสิบสองนะผมเห็นดวงชะตาราศีสิงห์ บางคนเนี่ยรวยเป็นมหาเศรษฐีจำนวนมากผมดูดวงเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเป็นเรื่องแบบว่าเล่นเลยนะแบบลูกค้าผมเนี่ยนะจะทั้งต่างประเทศในประเทศทั้งฝรั่งต่างชาติก็ดูโทรมาดูก็มีผมศึกษาโหราศาสตร์ซึ่งเป็นตำราโบราณนะฮะเก่าแก่หลายตำราผมสรุปให้คุณ ดังต่อไปนี้นะ คือถ้าพลังงานราศีสิงห์คุณเนี่ยไม่ถูกปิดกั้นมันจะมาในแนวนี้คือคุณคือราศีของแสงอำนาจความยิ่งใหญ่ จักรวาลเนี่ยไม่ได้สร้างคุณให้เดินตามใครแต่ให้คุณเป็นคนที่นำแสงสว่างของตัวเองและคนอื่นผ่านพลังแห่งตัวตนดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของราศีคุณคือด้วยความหมายอัตตานะฮะในโหราศาสตร์คือจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะและคุณก็เช่นกันเมื่อคุณเข้าใจวิธีใช้พลังตัวเองให้ถูกจังหวะโลกจะไม่สามารถเมินพลังของคุณได้อีกต่อไป แต่หากพลังนั้นถูกกดไว้เช่นอาทิตย์คุณเนี่ยอยู่ในภพไม่ดีทำดีแต่ไม่มีใครเห็นหรือ เรือนภพภพที่สองการเงินภพที่สิบเอ็ดรายได้ลาภผลถูกดาวบาปเคราะห์บดบังหาเงินได้แต่ก็ไม่เหลือ พลังของอาทิตย์ถูกโยกเสียอยู่ในนวางมรณะ นะฮะอันนั้นก็จะรู้สึกเหมือนไม่คู่ควรกับความยิ่งใหญ่ของตัวเองนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์สนี้ขึ้นมา นี่คือหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีสิงห์ นะคอร์สที่ไม่ได้บอกให้คุณเป็นใครนะแต่สอนให้คุณใช้พลังความเป็นคุณความเป็นสิงห์ให้กลายเป็นสนามพลังแห่งทรัพย์สิ่งที่คุณจะได้รับในคอร์สนี้คอร์สนี้ไม่เคยสอนที่ไหนซึ่งเป็น สิ่งเป็นสิ่งที่ผมกลั่นจากปรัชญาโหราศาสตร์โบราณขั้นสูง และประสบการณ์ที่ผมดูดวงราศีสิงห์มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบสองเนี่ยผมเจอดวงทั้งเศรษฐีจากยาจกเป็นเศรษฐีที่เกิดราศีสิงห์นะผมจึงได้สถิติและเก็บกลั่นกรองออกมาเป็นวิธีปฏิบัติอยู่ใน workbook นี้รวมถึงการศึกษาดวงมหาเศรษฐีที่เกิดราศีสิงห์ระดับโลกนะฮะเอามากันผมศึกษาตำแหน่งดวงดาวจริงเหตุการณ์จริงคนจริงมาเยอะแยะมากมายนะอันนี้ก็เป็นสินทรัพย์ที่ผมกำลังจะมอบให้กับคุณนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับในคอร์สนี้คุณจะได้ฝึกพลังผู้นำฝึกพลังของราศีสิงห์ ให้สร้างทรัพย์สินอยู่ในคอร์สนี้เพื่อจูนพลังกับราศีสิงห์ที่จักรวาลสร้างมาตั้งแต่เกิด คุณจะได้ปลดล็อกความกลัวการโดดเด่นความกลัวการถูกปฏิเสธหรือความกลัวภายในใจที่มันไม่เข้ากับพลังของราศีสิงห์คุณจะได้ปลุกพลังของดวงอาทิตย์ ปลุกพลังศูนย์กลางของคุณให้โลกหันมามอง คุณจะได้วิดีโอลับหนึ่งร้อยกฎเฉพาะผู้ที่กล้ายืนในแสงของตัวเองนะเป็นวิดีโอ สำหรับผู้ที่เรียนเท่านั้นและจะส่ง workbook เล่มนี้ส่งเข้าไปหาคุณถึงบ้านทันทีเมื่อเสร็จคือตอนนี้ยังไม่เสร็จเอามาเล่าให้ฟังตอนนี้เนี่ยมีราคาพิเศษ เพราะมันยังไม่เสร็จแต่ถ้าเสร็จแล้วผมตั้งราคาไว้ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมคอร์สออนไลน์คือวิดีโอ ที่จะส่งลิงก์ให้คุณเรียนทางช่องทางที่คุณติดต่อมาเลยดูซ้ำได้ตลอดฉะนั้นต้องบอกว่าคอร์สนี้ คุณจะมีความมั่งคั่งขึ้นแน่นอนคุณทำมาแล้วสิบนาที นะฮะคอร์สนี้เนี่ยนะฮะจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มสุดคุ้มคุณจะได้มากกว่า สองพันเก้าร้อย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่นอนนะฮะเพราะคุณจะมั่งคั่งขึ้นตลอดไปเมื่อคุณผ่านภารกิจหนึ่งร้อยภารกิจนี้ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้คุณจะได้ความมั่นใจสร้างรายได้คุณจะได้เปลี่ยนตัวตนเป็นแบรนด์คุณจะได้ดึงดูดโอกาสและคนที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงคุณได้ยืนในที่ที่คุณคู่ควรแบบมีทรัพย์สินเงินและศักดิ์ศรีบารักโอบามาเจนนิเฟอร์โลเปสล้วนเป็นชาวราศีสิงห์พวกเขาร่ำรวยเพราะใช้พลังราศีสิงห์ เป็นแหล่งรายได้ไม่เพราะ ต้องทำมากกว่าใครแต่เพราะพวกเขากล้าเป็นตัวเองแบบไม่ลดพลังถ้าคุณยังรู้สึกว่า ฉันรู้ว่าฉันมีของแบบเนี้ย แต่ยังไม่ปล่อยของเต็มที่คอร์สนี้จะเปิดทางให้คุณคืนพลังแห่งความภูมิใจ และใช้มันเพื่อเรียกเงินเรียกโอกาสและเรียกชีวิตที่คู่ควร คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเข้าสู่ภารกิจ หนึ่งร้อย วันปลุกพลังราศีสิงห์ เปลี่ยนแสงในตัวคุณให้กลายเป็นสนามแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่งดึงดูดเงิน ราศีสิงห์คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อซ่อนแสงคุณเกิดมาเพื่อสว่าง แล้วให้โลกทั้งใบตอบสนองกลับมาด้วยทรัพย์ศักดิ์ศรีและชัยชนะรีบด่วน ก่อนคนจะรู้จักในวงกว้าง ผมจะขึ้นราคามากกว่านี้เมื่อคอร์สเสร็จนะฮะ